よろしくね。
ゾクゾクするね。
มา สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในเกม Cardfight Vanguard Dear Days ภาค สอง นะครับ วันนี้อยู่กับ deck ออเดนนะชะตากรเอชะตากรรมแห่งการปกแห่งการ protect พิทักษ์ <laughs> น่าจะประมาณนั้นมั้งชะตากรรมแห่งการปกป้องออเดนนะครับ หลังจากที่เขาเอ่อขึ้นรับตำแหน่งของบาสติออนก็มีร่างใหม่เลยนะครับนี่ร่างนี้ ซึ่งร่างนี้เนี่ย จะบอกว่าดีกว่าร่างก่อนหน้านี้เลย จริงๆออเดนมีอีกร่างหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ที่อยู่ในบล็อก สิบสาม นะครับ ซึ่งร่างนั้นเนี่ยยังมี skill แบบ blast หนึ่ง soul หนึ่ง call มือหนึ่งใบจั่วสองอยู่ แล้วก็เทคที่ใช้อ่ะมันจะเป็นเมื่อตีมั้ง counter blast หรือ something บางอย่างอะครับ ยกเพื่อนขึ้นมือแล้วก็ call ลงไปใหม่นะครับอืมแต่ว่าร่างนี้เนี่ยมันจะแปลกกว่าร่างนั้นตรงที่เอ่อมัน call มือได้เหมือนกัน แต่ว่าจะเป็นเอ่อไม่ยกขึ้น ก็คือจะไม่ยกเพื่อนขึ้นมือ แต่ว่าจะ call ลงไปเลยนะครับเนี่ยเมื่อตี blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบครับ call ลง rear guard นะและจนจบ turn ถัดไปของคู่แข่งเนี่ย unit นั้นจะไม่โดน retire ไม่โดน retire นะครับ แม่งเขียนว่าชะตากรชะตากรรมแห่งการปกป้อง protection นะครับ ซึ่งแม่ง protect แค่การโดนยิง แค่โดนยิงจริง ๆ นะ มันยังโดนบายได้อยู่นะครับ unit ไหนที่บายได้ก็ยังบายได้อยู่ แค่มันจะไม่โดน retire นะมันเขียนไว้เลยว่าไม่โดน
どうしよう。
retire ไม่ได้ถูกเลือกด้วยนะ ไม่โดน retire นะครับอืมแล้ว unit ที่ call จากความสามารถนี้เนี่ยจะได้บวกหมื่นด้วยนะครับอืมแล้วก็จะมีเทคบนเพิ่มเติมขึ้นมาครับ ก็คือเป็น Continue Vanguard เนาะเอ่อเมื่อ unit เมื่อมีการ์ดของคุณครับ call จากความสามารถของ unit นี้ก็คือต้องต้อง call ทับจากตัว van เท่านั้นนะ เมื่อมี unit call ทับกัน จะเอา unit ที่ถูก call ทับอะขึ้นมือครับ ปกติ unit ที่ถูก call ทับมันจะลง drop ใช่ปะแต่อันนี้จะเอาขึ้นมือแทนนะครับ วงเล็บว่าต้อง call จาก skill ออเดนเท่านั้นนะครับอืมก็เกือบจะดีแล้ว <laughs> แต่ติดตรงนี้เนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าไม่เขียนแค่ว่า call ทับ unit ที่ถูก call ทับจะเด้งขึ้นมือแค่นั้นมันก็อาจจะเก่งขึ้นนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่ มันต้องมาจาก skill ของออเดนเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือเนี่ยไอ้ skill สอง auto มันอะเมื่อตี blast หนึ่ง call มือหนึ่งใบ call ทับ แล้วอยู่ที่ถูก call ทับอะจะเด้งขึ้นมือนะครับอืมแล้วก็อ่า ดี วาย skill ก็ soul blast หนึ่งครับ เปิดเจ็ด call สองใบ แล้วก็จนจบ turn ถัดไปของคู่แข่งไอ unit ที่ call สองใบนั้นจะไม่ถูกเลือกจะไม่โดนยิงเหมือนกันจะไม่โดน retire จากความสามารถการ์ดคู่แข่ง นะครับ call สองแล้วไม่โดนเลือกไม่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 โดน retire นะครับนั่นแหละมึงก็แทนที่จะแบบ ไม่โดนเลือกจากความสามารถการ์ดจนจบ turn ถัดไปอะไรงั้นอะมันก็โอเคไงแต่นี่แม่งแค่เขียนว่าไม่โดน retire มึงมึงปกป้องกูจริงไหมเนี่ย <laughs> นะครับก็ อ่ะเก็บ เก็บหนึ่งแล้วกัน น่าจะได้อยู่ โอเค
スタンド
นะครับ
ヴァンガード。
<laughs> เพราะว่ามันไม่ปกป้อง
俺のターン、ドロ
มันปกป้องไม่หมดนะครับก็เลยต้องใส่เป็น Regalis Piece ของกาบเท้ามา อันนี้เหรอผมทิ้งเกรดหนึ่งเลยแล้วกัน
ー。ライ
โอเค
エネルギージェネレーターをセット。
ride ครับ ride line ก็เป็น ride line ใหม่นะครับสำหรับออเดนเป็น ride line ใหม่เลย อืมทำอะไรไม่ได้ครับผ่านเลยแล้วกัน
ターンエンド。
อืม
俺のターン、ドロ
แล้วก็อันนี้ก็เช่นเคยว่าเป็น match up ในอนิเมะนะครับ
ー。ライド。エネルギージェネレーターをセット。
<laughs> จริงๆก่อนหน้านี้ไม่ได้ทำนี่หว่าแต่อันเนี้ย match up ในอนิเมะเลย
スキル発動。
จิงจิ versus กับตัวของมาซาโนรินะครับ ทางนู้นเหมือนจะกดออเดอร์เลยนะ soul blast หนึ่งครับ
オーダー発動。
เปิดสาม โม่ deck หนึ่งใบ
ペリオルコール。
แล้วก็ call การ์ดเกรดไม่เกิน van ลง rear ลง rear ครับ
ヴァンガードにアタック。
โอเค
ノーガード。
no guard ครับ
ドライブチェック。
เข้าเลย อืมเป็น Persona Ride นะครับ deck ออเดนเนี่ย
いいねいいね。ダメージチェック。
อย่างที่ว่าแม่งเกือบเก่งอะ
クリティカルトリガー。
ถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนจากการไม่โดน retire เป็นไม่โดนเลือกจากความสามารถการ์ดนะผมบอกเลยว่า
クリティカルプラス。
มันจะเก่งขึ้น
パワープラス。
มันจะเก่งขึ้นอย่างน้อยมันจะกันบายได้ในยุคที่แบบ แล้วแบบ
ターンエンド。
<laughs> ยุค ยุคภาครีวายอ่ะ
俺のターン、ドロー。
deck ยิง deck บายเยอะมากนะครับ เดี๋ยวยิงบ้างเดี๋ยวบายบ้างแม่งแบบเยอะแยะเต็มไปหมด ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมแบบออกถึงออกมาแค่แบบกันยิงอ่ะ แต่กันบาฟได้นะ <laughs> กันบาฟได้อยู่นะครับ เอ่ออันนี้ก็ เมื่อ unit นี้ intercept นะครับถ้า van เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าชื่อออเดนนะ power shield บวก สองหมื่น เป็น shield สองหมื่นห้าพัน นะครับแล้วก็อันนี้ใส่ตัวนี้คู่บุญนะครับจากบล็อกสิบสาม เอ่อเมื่อลง rear ถ้าคุณมี unit ชื่อออเดนอยู่มี unit ชื่อออเดนนะครับไม่จำเป็นต้องเป็น Vanguard ก็ได้นะ เป็น rear guard ก็ได้เพราะมันไม่ได้เขียนว่าแวนการ์ดไงมันเขียนแค่ว่า unit นะครับเพราะงั้น เล่นกับบาซิออนก็ได้มั้งเพราะว่าบาซิออนก็มีออเดนไง <laughs> แต่ไม่น่ามีคนเอาไปเล่นด้วยหรอกนะเมื่อลงถ้ามี unit ชื่อออเดนนะครับ power บวก ห้าพัน จนจบ turn แต่ถ้าเกิดว่า call จากความสามารถการ์ดเนี่ยจะได้บวก หมื่นห้าพัน แทน นะครับเก่งมากตัวนี้เป็นตัวเป็นตัวตีของ deck นี้เลยอ่ะอืมทิ้งเลยแล้วกัน นะครับ
ライ
จริงๆแห่ได้ก็ควรจะแห่ปะ
スキル発動。
ต้นเกมนะครับ อืม อ่ะ skill เกรดหนึ่งเนาะเปิดห้าครับ หยิบหนึ่งใบขึ้นมือ เอาเกรดสองใบนี้ เอ้ย เกรดสองใบนี้แล้วกัน โอเค เอ่อ จะ call ลงไปเลยไหม call นี่ลงไปได้นะ
こう。
เพราะว่าเดี๋ยว turn หน้าเราจะกด ดี วาย แล้วเราก็จะ call ทับ ไอตัวนี้ก็จะขึ้นมือมานะครับ มา battle เลย
Vanguard にアタック。
อ่าฮะ
ノーガード。蚊に刺されたようなものだよ。
เอฟเฟกต์แม่งกระจอก <laughs> คือภาคสองนี่เหมือนจะดีกว่าภาคแรกหลายอย่างนะ
ダメージチェック。
การ์ดดีกว่า การ์ดเยอะ เอ่อ หน้าต่างเขาเรียกว่าอะไรวะ
Vanguard にアタック。
องค์รวมโดยรวมดีกว่า แต่ว่าเอฟเฟกต์
ノーガード。
ผมให้ภาคแรกดีกว่า
ドライブチェック。
เยอะมาก
クリティカルトリガー。
โอเค ตกคีนะครับ
クリティカルプラス。
เพราะว่าอย่างน้อยแบบภาคแรกมันก็ไม่ต้องขอแบบ
パワープラス。
คุณต้องใส่การ์ด rare นะ มันถึงจะแสดงแอนิเมชันอะไรอย่างนั้น ไม่ต้องไง ใส่การ์ดอะไรมันก็แสดงไง ขอแค่แบบเป็นการ์ด
蚊に刺されたようなものだよ。
เป็นการ์ด key หลักของมันอะนึกออกปะ
ダメージチェック。
แบบเล่นยูยุคุณก็ต้อง เอ่อ เล่นกับเนอร์วาน่าอะไรอย่างนั้นอะมันถึงจะมีเอฟเฟกต์
ダメージチェック。
ซึ่งอันนั้นเข้าใจได้ไง แต่อันเนี้ยแม่งเข้าใจไม่ได้แค่กูเล่นยูยุแล้วแม่งก็ยังจะต้องมาอันนี้อีก
ターンエンド。
スタンドドロー。
มาแบบภาวนาให้แม่ง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ต้อง ต้อง ต้องเป็นการ์ด
ガイド。
rare อีก ไปทำ ไปทำการ์ด rare อีก
キルを発動。
อ่า skill เกรดหนึ่งนะครับ เปิดเจ็ด เลือกสองใบ unit จะลง drop นะ แล้วก็ออเดอร์จะขึ้นมือนะครับ
コール。キルを発動。
โอเค skill นะครับ ครั้งถัดไปที่เล่นออเดอร์จะ counter blast ลดลงหนึ่ง โอ้ ตี hit
ヴァンガ ードにアタックだ。
by order จาก drop หนึ่งใบ boost hit สี่ตัวนี้ อืม no guard แล้วกันครับ
ノーガード。
ไปการ์ดเรียว
ドライブチェック。ドロートリガー。
ตอนแรกว่าจะ guard rear เหมือนจะการ์ดไม่ได้แล้วปะ
パワープラス。
เว้นแต่เราจะตก trigger เหมือนกัน
いいねいいね。
ฮีเน่ฮีเน่โอเค
ダメージチェック。
นั่นตัวเล่นด้วย ชิบหายละ
キルを発動。
เออเอาไงดีเนี่ย
バイン。
บายออเดอร์หนึ่งใบนะครับ แล้วก็เอาออเดอร์จาก drop หนึ่งใบขึ้นมือ
ヴァンガードにアタックだ。
ถ้าจะไม่ผิดนะนะ ยี่สิบสี่ ได้อยู่ที่ห้า แค่นี้พอไหม พอมันจะใช้บาร์หนึ่งจากตัวออเดน พออยู่ กันไปก่อน
ガード。
จ้าดูอืมหืม โอเคมา
俺のターン、ドロー。
โอเรโนทันโดโดอือโจทย์เป็นตัวนี้ด้วยจริงๆนี่ดีนะผมรู้สึกว่าเอาไว้กับเป็นตัวกันชิวสองหมื่นไงแต่ว่าไม่น่าได้ใช้
掲げよ、
มา
愛しき者を守る剣、守護の宿命者、オールデンにライド。
นี่มาแล้วชะตากรรมเหมือนกัน protection skill เกรดสองนะครับ soul blast หนึ่ง
スキル発動。
เมื่อออเดน ride ทับเนาะออเดนไหนก็ได้นะครับน่าจะใช่นะออเดนไหนก็ได้เปิดห้าครับหนึ่งใบ call ลง rear อ่ะ call เกรดสามอันนี้ครับ
スペリオルコール。
อย่าไป call ทับนะเพราะว่ามันไม่ใช่ skill van นะครับไอตัวที่ call ทับมันจะไม่เด้งขึ้นมือนะอ่ะ skill ตัวนี้ครับเมื่อลง rear ครับ
スキル発動。
จ่ายสามจี้จ่ายสี่จี้จั่วการ์ดหนึ่งใบโดโดจั่ว front เยี่ยมมากอ่ะกด skill ออเดนเลยแล้วกันครับ ดี วาย skill
ディバインスキル発動。
โอ้โหไม่มีบทพูดเลยอ่ะกูนึกว่าจะมีบทพูดให้สักหน่อยนึงอ่ะเปิดเจ็ดครับพอสองใบอืมโอ้จริงๆควรจะใช้จริงๆควรจะใช้ออเดอร์ก่อนนะจริงๆควรจะใช้ออเดอร์ก่อนไม่เป็นไรอ่ะเกรดหนึ่งคอหลังครับเกรดสองคอหน้า
スペリオルコール。
อ่าฮะแล้วมันจะเด้งขึ้นมือนะครับเห็นปะเห็นมาแล้วจริงๆควรจะใช้ออเดอร์ก่อนนะเพื่อที่พอเราใช้ออเดอร์แล้ว call ตัวเนี้ยเอ้ยได้ปะวะไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า
レガリスピース。
น่าจะได้อยู่มั้งอ่ะกด Regalis Peace ครับจั่วหนึ่ง power บวกห้าพันผมจะ call นี่แล้วกันนะ call ไหม
こう。
call นี่แล้วกันมันจะอยากเปิดกองไง
スキル発動。
soul blast หนึ่งครับเมื่อเล่นออเดอร์ใน turn นี้นะเปิดห้า call หนึ่งใบอยากได้เกรดหนึ่งอีกสักใบหนึ่งอ่ะอ่าฮะโอเคอ่ะ call ลง rear ครับ
スペリオルコール。
ถ้าเป็นออเดอร์เอาขึ้นมือได้ด้วยมั้งใช่ไหมใช่ถ้าเป็น normal order นะครับเอาขึ้นมือได้ทำไมกูไม่เอา normal order ขึ้นมือวะ <laughs> ช่างมัน <laughs> แม้จะเหลือกับเอ่ออ่ะ
Vanguard にアタック。
สิบสาม Vanguard ครับตีไปก่อนอ่าฮะ
ガードだ。
แล้วเราก็จะเอา van ตีแล้วเราจะ call เกรดสองไว้นี้
Vanguard にアタック。
ไป บังกาโดนิยาทักชื่อ สองหมื่นหกพัน Vanguard อ่า skill ครับ
キル発動。
เมื่อ boost van นะ บวก สองพัน แล้วก็ soul charge หนึ่งใบ
パワープラス。
โอ้โห แย่นะ ดูงี้จั่วก่อนดีกว่า อ่า skill ออเดนครับ เมื่อตี blast หนึ่งครับ
キル発動。
จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็เลือกการ์ดจากมือหนึ่งใบ call ลง rear ครับ โอเคอยู่ call ทับเลยนะ
スペリオルコール。
เพราะว่ามันจะเด้งขึ้นมือนะครับ อย่างที่ว่าไปข้างต้น
パワープラス。
อ่า power ที่ call บวกหมื่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เมื่อ call ครับถ้ามี
キル発動。
unit ชื่อออเดนอยู่ power บวก ห้าพัน
パワープラス。
แต่ว่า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  เมื่อ call จากความสามารถจะบวกเพิ่มอีก ห้าพัน ครับ skill ใบนี้ เมื่อมีการ์ด call ทับ
キル発動。
ตัวเองนะครับ แล้ว Vanguard ชื่อออเดนนะ power
パワープラス。
unit ที่ call ทับบวกอีก หนึ่งหมื่น
ノーガード。
อ่าฮะ
ドライブチェック。
แล้วก็จะมีผล มีมีเทคเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อถ้าเกรดสามถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสามนะครับ
ドライブチェック。
สามารถ soul blast หนึ่งแล้วเลือก rear guard หนึ่งใบ stand ได้นะครับ ก็คือจะเลือกอีกเลนหนึ่งอะ stand ได้ มันจะเป็น deck ห้า wave ได้นะครับถ้าคู่แข่งเป็นเกรดสาม
元気がいいな。ダメージチェック。
อ๋อฮะ นี่ผมเลือกเริ่มก่อนมาเพื่อให้มัน turn persona มันจะได้ปิดไง เนี่ยนะนี่นะครับ มีสอง text text แรกก็เมื่อลง rear นะ ใบนี้ก่อนนะครับ เมื่อลง rear Energy Blast สี่จั่วหนึ่ง เทคสองก็เมื่อมีการ์ด unit ใบอื่น call ทับการ์ดใบนี้นะครับ จากความสามารถเกรดสามที่เป็น Vanguard ชื่อออเดนนะครับ unit ที่ call ลงมา power บวกเพิ่มอีก หมื่น นะครับ แล้วถ้า van คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า soul blast หนึ่งครับ เลือก rear guard หนึ่งใบ stand ได้ ก็เอามาเพิ่ม wave ได้นะครับ ประมาณนี้ เนี่ยเราก็จะเอาเลนนี้ตีไปก่อนได้
ヴァンガードにアタック。
แล้วก็ค่อยเอาเลนนี้ตีนะครับ van ออกท้ายสุด van call หนึ่งไอตัวเกรดสามใบนั้นก็จะ
ああ、それ、ノ ーガードで。
soul blast หนึ่งแล้วก็ชี้เพื่อนหนึ่งใบ stand ได้นะครับ เริ่มหลังก็เก่งเหมือนกันนะ
<laughs> 元気がいいな。
เพราะว่ามันเล่นได้เลย
ダメージチェックだ。
อันนี้ผมอยากเริ่มก่อน เพราะรู้สึกว่าเริ่มก่อนมันได้เปรียบ <laughs> มันได้ น่าจะเป็นทุก CardGame นะ การเริ่มก่อนแล้วมันได้เปรียบ ยกเว้น <laughs> ยกเว้นแวนการ์ดภาค G นะครับ
ヴァンガードにアタック。
แวนการ์ดภาค G ต้องเริ่มหลัง หรือใครที่เล่น deck stride อ่ะต้องเริ่มหลังถึงจะเก่ง
キル発動。
เพราะว่าเริ่มก่อนมัน stride ไม่ได้ <laughs> เอาแล้วทางนู้น พี จี เลยนะทิ้งเป็น
完全ガードだ。
Legalis Piece นะครับ โอเค บุกแรงอยู่นะ ไปเล่นไป ยิ่งถ้าเป็นเกรดสามด้วยจะยิ่งบุกแรงขึ้นนะ
ターンエンド。
スタンドドロ
ครับ เพราะว่า เกรดสองใบนี้มันจะบวกหมื่นด้วย เวลามันตีเกรดสาม
ー。
อือฮึ
ライ
มาแล้ว
キル発動。
จริงๆ ควรจะเติมแอนิเมชันให้บอทหน่อย เพราะว่าบอทมัน
キル発動。
บอทมันใช้การ์ดฟอยล์ไม่ได้อะบอทมันใช้ได้แต่การ์ดธรรมดา เออ
バインド。
น่าจะควรเติมนะ เพราะว่าแบบแม่งไม่เท่เลยอะบอทแม่งไม่ไม่ไม่ได้เบียวพูดเหมือนภาคแรกอะมันจะไล่บทกรก่อนแล้วค่อยไล่ไงภาคแรก ซึ่งตอนนั้นผมว่ามันเป็นเสน่ห์นะ ของ Vanguard อ่ะ by order ครับ call สองใบ
魔合成
เอ้ย call ใบเดียวเหรอประสานเวทนะใช้เลกาลิกพีซ
ピース。
กับออเดอร์เกรดสามนะครับ แถวหน้าบวกห้าพัน
キル発動。
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะมังกรนะครับ เมื่อมีการประสานเวท ชุบตัวเองลง rear อ้าวไม่ชุบเหรอ call เกรดหนึ่งใบนี้ลงมา จ่ายเจ็ดจั่วด้วย The fuck is this
Vanguard にアタック。
ทำอะไรของมันวะเนี่ย เอ๊ะ ไหนมังกรอ่ะ ไม่มีมังกรเหรอ เริ่มมันกระตุก อยู่ดีก็กระตุก ผมเสพ intercept ได้อยู่ อ๋อ มันขอหมื่นเหรอ ขอหมื่นงั้นเข้าเลย
ノーガード。
ไม่อยากกวาด
いいねいいね。
ขี้เกียจกาด
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
โอเค รู้เรื่อง ออแวนครับ
クリティカルプラス。
อือหือ
パワープラス。
โอเค แล้วก็น่าจะแวนตีเผลอๆมันกด
Vanguard にアタック。
ดี วาย เลยอะ turn เนี้ย
万円ディバインスキル発動。
พี่ชายก็รีบเกิน มัน stand เฉยๆอะดิ มันไม่น่ากลัวเลยนะ เวลาซอก้าเล่นกับบอทไอ้บอทบอทเล่นซอก้าเนี่ย
パワー
ไม่ได้น่ากลัวเลยอะ คือบอทมันไม่รออะ
パワープラス。
ถ้าบอทมันรอหน่อยนะ แล้วแบบเน้นบายให้เยอะกว่านี้มันจะน่ากลัวอยู่หรอก พี จี เลยแล้วกันครับ
スキル発動。
อือฮึ กูก็ไม่ประมาทเหมือนกันนะอะเดีย <laughs> ทิ้งอะไรเกรดสามมันเยอะละ
完全ガード。
ドライブチェック。
ทันเซนกาโด
クリティカルトリガー。
กูว่าแล้วไง กูว่าแล้ว
クリティカルプラス。
กูปล่อยไปนะ กูโดน
パワープラス。
โอเค
ドライブチェック。
second check ครับ
ヒールトリガー。
ฮิวด้วย ทั้งฮิวทั้งคิแหมครบเลย turn หน้าจะปิดได้ไหมเนาะน่าจะได้อยู่มั้ง ไม่มี trigger สองใบ
ドライブチェック。
โอ้มันสามได้เหรอ น่าใช้ออเดอร์ เอ้ย มันใช้ออเดอร์บวกได้ตอนไหนเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันสามได้วะ ต้องไปย้อนดูแล้วว่ามันใช้ออเดอร์อะไร แต่ผมจำได้ว่ามันใช้แถวหน้าบวกห้าพันไม่ใช่เหรอ หรือว่าไม่ใช่ ใช้ออเดอร์บวกได้หรอกเหรอ อืม เขาขอหมื่นห้าให้ไปตั้งสองหมื่นบ้าบอ เอาไปสองหมื่น
ガード。
เกียร์ตัวเสียงกิงกิแม่งกวนตีนมากครับ บอกเลย
ヴァンガードにアタック。
อีเน่อีเน่เวลาเราไม่ป้องกันอะ
ノーガード。君は本当に最高だよ。ダメージチェック。
ชุ เสียงเป็นกวนตีนไอ้หมอนี่
キルを発動。
อ่ะตี hit
バイ ン
boost hit ครับ buy order หนึ่งใบ แล้วก็เอาออเดอร์ขึ้นมือ
ターンエンド。キルを発動。
อ่าฮะ
キルを発動。
retire retire ตัวที่ call มาจากความสามารถนะครับ
キルを発動。
อือฮึ น่าจะแถวนี้โอเค
俺のターン、
เอามา
ドロー。
เข้า turn ครับ
ペルソナライド。
เพอร์โซนาไลโด แบม โจคีอีกแล้วป้าเอ๋ย
コール。
อ๋อนี่แล้วกัน เนี่ยข้อเสียของ จริงๆแล้วอ่ะผมว่าแบบ ไอ้แค่ skill ของ ถ้าถ้าถ้าถามว่าว่า ชะตากรใบไหนแม่ง ดี วาย skill อ่ะอ่อนที่สุดผมมองว่าคือไอ้เฮียเนี่ยแหละ ไม่รู้สิ มันแบบ มันกดได้ทีเดียวและทีเดียวที่แม่งกดคือเปิดเจ็ดคอสอง คอสองใบ skill ที่ใช้งานได้แค่หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกม คอได้แค่สองใบเมื่อมึงไปดูปัจจุบันนี้
ハラハラするよ。
มันชื่ออะไรนะ เวลูกเหรอ เวลูก แม่งเปิดทีละเจ็ดแล้วเอาสามใบไอ้เหี้ยสองใบไปออเดอร์หนึ่งใบคอถ้าเกิดหาไม่เจอสามใบก็ได้สองใบ แม่งดีกว่าแล้วแม่งเปิดเจ็ดเปิด turn หนึ่งแม่งเปิดสิบสี่ใบ ไอ้เหี้ยนี่ทั้งเกมเปิดได้เจ็ดใบ <laughs> โคตรอ่อน อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะครับ มันไม่ได้แบบ อ่อนมากๆอ่ะ คอทับเลย
ゴール。
ต้องคอมั้ง เอาจั่วก่อน เผื่อจั่วเจอเกรดสองใบเมื่อกี้นี่แหละจะได้เอามาใช้อีก
スキル発動。
โอเค ก็ทำเหมือนเมื่อกี้นี้เลยนะครับ แต่ว่าเพิ่มเติมคือ เอ่อ เราจะเอาเลียข้างนี้ตีไปก่อน
Vanguard にアタック。
เพราะว่ามันจะลุกได้อย่างที่บอกไปนะครับไม่บูทนะหมาเก็บไว้ใช้หลังสุดเลย
スキル発動。パワープラス。
อยากได้เช็คก่อน อ่ะตีเกรดสามครับบวกหมื่น
ああ、それノーガードで。 <laughs> 元気がいいな。
เก่งขิวไอ้นะ
ダメージチェックだ。
โอเคหมาดำ แล้วเราก็จะเอาข้างนี้ตีครับ
Vanguard にアタック。
สองหมื่นสามพัน หมื่นห้า
ガード。
ย่าโด แล้ว van ก็จะตี
Vanguard にアタック。
บังกาตัวนี้ถ้าคือ โอเค skill ครับ
スキル発動。
Counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบ โอเค call มือหนึ่งใบ
スペリオルコール。
ต้อง call ทับเกรดสามเสมอนะครับ มันจะได้เติม
パワープラス。
wave ได้ power บวกหมื่น
スキル発動。
skill เกรดหนึ่งที่ boost ให้ออเดน soul charge
パワープラス。
soul charge over <laughs> เซาสัตว์ไม่เป็นไร
スキル発動。
อ่ะ skill เกรดสองครับ van ชื่อออเดน ถ้า call จากความสามารถบวกหมื่นห้า
パワープラス。
skill เกรดสามครับ
スキル発動。
เมื่อถูก call ทับ power บวกอีกหนึ่งหมื่น
パワープラス。
แล้วก็ van คู่แข่งมันเกรดสามครับ สามารถ soul blast หนึ่งครับ ชี้เพื่อนหนึ่งใบ stand พี จี นะ
キルを発動。
โอเค ตัวไลบุชิก
完全ガード。
ドライブチェック。
โอเค จริงๆก็ไม่โอเคหรอก
ドライブチェック。
trigger น้อย โอ้โห พี จี คู่เลยนะครับผม แม่ อ่ะโอเควะ ลูกอีกูเปิดสองก่อนดีกว่า
Vanguard にアタック。
ตี van ครับ สองหมื่นแปด skill เกรดสองครับ
スキル発動。
skill หมาก่อน บวกอีกห้าพันละ
パワープラス。
skill เกรดสองครับ ตีใส่เกรดสาม
スキル発動。
power บวกอิชิมัง
パワープラス。
สี่หมื่นสาม Vanguard
ノーガード。
ยงมังซัมเซ็ง
ダメージチェックだ。
โอเค หมาดำคู่ หมาดำอยู่ใน อยู่ใน
共に行こう。
<laughs> หมาดำอยู่ใน trigger สี่ใบ
最強のファイトのその先へ。
<laughs> หมาดำไม่อยู่ใน trigger สี่ใบกูจะรั่ว โอเค ประมาณนี้ครับ
どのファイターにするんだ。
สำหรับออเดน
どのファイトをするんだ。
ชะตา
どのモードで遊ぶんだ。
ชะตากรรมที่ น่าจะเก่งอันดับท้ายๆแล้วกัน ของเอ่อ deck สตาร์คอนนะครับ phase one ทั้งหลายทั้งแหล่นะ
どのデッキを見るんだ。
คือมัน คือมันเกือบเก่งแล้วเว้ยผมว่า
どのモードで遊ぶんだ。
skill มันจะเก่งกว่านี้ถ้าแบบมันกดเปิดเจ็ดได้ทุก turn เสียหนึ่ง soul เปิดเจ็ด call ใบเดียวก็ได้ call แค่ใบเดียวก็ได้ แต่ว่าเปิดเจ็ดอ่ะเอ่อแล้วมันจะ combo กับ skill มันได้ดีเว้ยไอ้ skill continue ข้างบนแม่งที่บอกว่าเอ่อเมื่อมีการ์ด call ทับ จะเด้งการ์ดใบนั้นขึ้นมือถ้า call จาก skill Vanguard อย่างนั้นอ่ะ เออมันจะมันจะได้ใช้เยอะกว่านี้ แล้วมันจะวนได้มากกว่านี้ มันจะ feel เหมือนกับ Jewel Knight อ่ะ ถ้าใครที่เคยเล่น Jewel Knight ภาค G อ่ะไอ้ภาคภาคภาค V อ่ะ มันจะเป็นคล้ายๆอย่างนั้นคือ call ทับแล้วก็ไอตัวที่ call ทับอ่ะ จะเกิดเทค บวกหมื่นบ้างบวกคีบ้างอะไรเงี้ย ผมว่าอันนี้มันควร คือมันอาจจะแรงไปมั้ง แบบว่า อ่ะ เปิดเจ็ด call พี จี แล้วก็ เอ่อ เวลาตีก็เอา พี จี ตีไปก่อน แล้วก็เวลาออเดนตีก็ blast หนึ่ง call มือหนึ่งใบ ก็ call ทับ พี จี พี จี ก็จะเด้งขึ้นมือ กลัวงั้นเหรอ ไม่รู้สิ แต่มันก็ทำอย่างนั้นได้นะ พูดถึงแล้วไอ้ใบเนี้ย <laughs> มันมันก็น่าทำอย่างนั้นได้ป่ะ เพราะว่ามันเปิดเจ็ด call สองใบอ่ะ เราก็สามารถ call พี จี ได้ แล้วตอนตีเราก็ นึกออกปะมันวนได้อยู่ดีอ่ะ สุดท้ายแล้วอ่ะ ผมก็เลยรู้สึกว่า มันจะเก่งกว่านี้ถ้ามันเปิดเจ็ดได้ทุก turn อืม ส่วน ดี วาย มันอ่ะ ผมว่าเอาเป็นอย่างอื่นจะดีกว่า ดี วาย มันแบบ กระจอกมากเว้ย ดี วาย มันแบบอ่ะ อย่างงะอย่างโง่ที่สุดนะ ดี วาย แม่งแบบ แถวหน้าบวก ห้าพัน บวกคีก็ได้ แค่นั้นกด ดี วาย อ่ะ soul blast หนึ่งแถวหน้าบวก ห้าพัน บวกคีแล้วก็จนจบ turn ถัดไปของคู่แข่ง rear guard เราจะไม่โดนเลือกแค่นั้นอ่ะ ผมว่ามันจะเก่งขึ้นเว้ย แล้วสลับเปิดเจ็ดไปแบบ มีสี่ skill ก็ได้เฮีย unit ใบเดียวอ่ะนึกออกปะ <laughs> หรือไม่งั้นก็เอา skill continue ข้างบนออกไป ไม่ต้องใช้ มันได้ แต่พอมันเป็นอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า ออเดนใบเนี้ย ส่วนตัวนะ ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับ อืม นั่นแหละอ่ะก่อนที่จะไปดูว่าใน deck ใส่อะไรเข้าไปประมาณไหนบ้างก็ฝากลงไปกดไลค์กดแชร์กด sub ให้กันสักนิดหนึ่งนะครับ หรือคอมเมนต์พูดคุยกันว่าแบบรู้สึกยังไง คิดเห็นกันยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ มา
どのデッキを見るんだ？
หน้าตา deck ก็ประมาณนี้เลย นะครับ อืม เอ่อใช้ของใหม่ เยอะอยู่ ของเก่าจากตัวมันเองอ่ะ จะใช้แค่เกรดสองเลยครับ เกรดสองเกาะดำ เกาะดำใบนี้ อืม จะใช้แค่ใบนี้เลยมั้ง ที่ที่เป็นของเก่าจากบล็อกสิบสาม นอกนั้นก็ของใหม่ อ๋อ แล้วก็อีกใบหนึ่งก็จะเป็นเกรดสองใบนี้จาก บี ที สิบเอ็ด ที่เอาไว้แบบเปิดห้า call แล้วก็ผมเอามาเล่นคู่กับออเดอร์เปิดห้าของไอจั่วออเดอร์จั่วสองของมิโนวา นะครับ อืม ก็ต้นเกมอ่ะ มันแห่ต้นเกมได้นะครับ ก็เลยแบบว่าอาศัยออเดอร์ใบนี้มาเพื่อเอามาแห่ต้นเกมแล้วแบบ เอ่อ deck มันควรแห่ต้นเกมมากๆนะ อย่างที่ว่าไป แล้วก็ใส่หมาครับเซลกาออน อืมจริงๆมีสล็อตว่างสองสล็อตนะ คุณจะเอาไปใส่อะไรก็ได้นะครับผมใส่มาเป็นใบนี้เมื่อ intercept ถ้า van ชื่อออเดนนะครับเป็นเกรดสาม shield บวก สองหมื่น นะเป็น shield สองหมื่นห้าพันนะไม่ใช่การ์ดจากมือนะครับต้อง intercept นะ ถึงเทคจะเกิดนะครับใส่มาสองใบไม่ได้ใช้หรอก ผมมองว่ามันส่วนมากมันจะ call แต่ตัวตีอ่ะเออส่วนมากจะ call แต่อัศวินดำลงไปมากกว่าเพราะว่ามันจะแรงกว่า นะครับอืม นะประมาณนี้ trigger ก็ใส่เป็นคีแปดครับ front สามแล้วก็ heal สี่ใบ over ก็ใส่เป็น over แดงเหมือนกับ deck ที่แล้วแหละครับอืมเพราะว่าผมว่ามันแรงกว่า หรือใครจะไปใส่เป็น over อื่นก็ได้แล้วแต่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะฮะใส่หมาแน่นอนอยู่แล้วเซกอนติดมาแล้วก็ใส่ตัว soul charge นะครับจริงๆ deck เนี่ย ตอนแรกผมคิดว่า soul มันจะขาด จริงๆเล่น soul ไม่ขาดเลย soul เหลือด้วยซ้ำ นะครับไม่ได้ใช้ด้วยนะประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับ deck ออเดนคือมัน ไม่ได้เก่งเท่าที่ควรแล้วกันอืมในความรู้สึกส่วนตัวนะครับ สำหรับ deck นี้ก็เหมือนเดิมนะว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับการจัด deck คือการจัด deck ในรูปแบบที่คุณคนเล่นนั้นๆถนัดนะครับถนัดแบบไหนก็ไปหาจัดเอาแบบนั้นเลยนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น นะครับประมาณนี้นะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วพูดผิดพูดถูกนะครับพูดรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ